สวัสดีครับผมนายวรยุทธ์ ศิลานักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นสาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ชั้นปวส.1นะครับวันนี้ผมจะมา ออกแบบวงจรกำเนิดสัญญาณแบบฟันเลื่อยนะครับวงจรแบบดังนี้นะครับตัวต้านทาน R1 ครับ 27K นะครับ นี่นะครับ R2 ครับ 120K นะครับ อุปกรณ์เราไม่มีนะครับ เราแทนที่ด้วย 100K 1 ตัว 10K 2 ตัวนะครับ R3 นะครับตัวนี้นะครับ R3 39K นะครับอุปกรณ์ไม่มีนะครับเราใช้แทนที่เป็น 33 กับ 6K นะครับ 33K กับ 6K นะครับอนุกรมกันนะครับ เราใช้ทรานซิสเตอร์นะครับ BD นะครับ 140 นะครับ เราใช้ตัวเก็บประจุนะครับ เบอร์ 103 นะครับ หรือ 0.01 millisec นะครับ นี่ครับ เราใช้ op amp นะครับ ไม่ใช่ op amp นะครับเบอร์47 174 นะครับ op amp นะครับ แล้วเราใช้ IC เบอร์ 555 นะครับ นี่นะครับ อันนี้ตัวต้านทานนะครับ 10K นะครับ ไปตรงนี้นะครับไว้วัดค่านะครับ นะครับ วัด scope นะครับ supply นะครับ2เฟสครับ ต่อวงจรเลยนะครับ IC เบอร์ 55 นะครับ นะครับขาที่1นะครับขาที่2ขาที่3และขาที่4นะครับ ขาที่5นะครับขาที่6ขาที่7และขาที่8นะครับ ครับ หันหัวไปด้านนี้นะครับ นี่นะครับนี่ครับด้านนี้ครับเป็นหัวนะครับ แหว่งๆครับเป็นหัวนี่คือ1 2 3 4 5นะครับ6 7 8นะครับ ไล่ตามนี้เลย ทรานซิสเตอร์นะครับเบอร์ BD นะครับ14นะครับ ขาที่1อยู่ ด้านซ้ายนะครับ ขาที่2อยู่กลางนะครับขาที่3อยู่ขวานะครับ ตั้งวันนี้เลยครับ ครับ ออมแอมนะครับ เบอร์741นะครับ ขา1ด้านนี้นะครับขา2ขา3นะครับขา4ขา5ด้านล่างนะครับขา6ขา7ขา8นะครับ ไว้ตรงนี้นะครับ หันหัวขึ้นบนนะครับ หัวจะเป็นแหว่งๆเหมือนกันนะครับ นะครับหัวจะเป็นแหว่งๆเหมือนกันนะครับ นะครับ เรามาต่อ 27K นะครับใส่ขา ทรานซิสเตอร์ขา1นะครับ นะครับ ตัวต้านทานนะครับ 27K นะครับด้านหนึ่งครับต่อลงบวกนะครับ ขา1นะครับ เราต่อตัวต้านทานนะครับ 100K นะครับ ลง ขา1นะครับของทรานซิสเตอร์นะครับ ครับ 10K นะครับต่ออนุกรมกับ 100K นะครับ นะครับ2ตัวนะครับต่ออนุกรมกันลงกาวนะครับ นะครับต่อลงกาวนะครับ ครับ สามี 100K นะครับ 10K 2ตัวอนุกรมกันนะครับจะได้ 120K นะครับ นะครับเราต่อ R3 มาเลยนะครับ ขา2นะครับ ลง 33K นะครับต่อเข้าขา2นะครับแล้วก็ 6K นะครับต่อเข้ากับตัวต้านทานนะครับขา 33K นะครับ อนุกรมกันนะครับจะได้ 39K นะครับ ต่อตัวต้านทานนะครับ 5K นะครับเอ้ย 10K นะครับ ลง กาวนะครับ ไว้วัด ใช้วัดสโคปนะครับ ครับตัวเก็บประจุนะครับต่อเข้าขา2ของ ตัว IC นะครับ741นะครับ นี่นะครับ เรามาจ้ำสายกันเลยนะครับ จ้ำจากขาที่3นะครับ ขา3ของทรานซิสเตอร์ครับลง ขา2ของ IC 741นะครับ จ้ำ ขา3ของทรานซิสเตอร์ตัวเดิมครับ เข้ากับ IC เบอร์ 555 นะครับ ขาที่ 2 นะครับ เราจ้ำ6นะครับ เข้า IC 55 ตัวเดิมครับ จาก IC 55 นะครับ เข้าทรานซิสเตอร์นะครับ แล้วจ้ำ7นะครับ ขาที่ 7 นะครับ ครับจ้ำขาที่ 7 นะครับ เข้า IC 55 เหมือนเดิมครับ นี่นะครับ 1 นะครับ 1 ของ IC 55 นะครับ ลงกาวครับ ตามแบบครับ IC 55 ลงกาวครับ ลงกาว ผมกำหนดให้กาวอยู่ข้างล่างนะครับ 4 ครับ คือบวกนะครับ ขึ้นบนครับ 8 ครับ บวกครับ ขึ้นด้านบนนะครับ อ๋อ ขอโทษนะครับ 4 ลง 3 ครับ จาก สายจ้ำข้อ 2 นะครับ 2 นะครับ จ้ำไปหา 6 ครับ 7 นะครับ จ้ำไปไฟบวกครับ แล้ว supply 2เฟสนะครับ กลางคือกาวนะครับ แดงคือบวก ดำคือลบนะครับ นำลบนะครับ เข้าขา 4 ครับ ของ IC 741 นะครับ กาวนะครับ ต่อลงล่างเลยครับ บวกครับ ต่อขึ้นบนครับ แบบนี้นะครับ เราไปทดสอบวงจรเลยนะครับ ครับ เราใช้ supply นะครับ supply นะครับ scope นะครับ ต่อ supply นะครับ เข้ากับ supply 2เฟสนะครับ บวกเข้าบวกนะครับ สีน้ำเงินคือบวกนะครับ สีดำคือลบนะครับ ครับ เราตั้งให้ได้ 20 นะครับนี่ครับ 20 นะครับ ตั้งโวลต์นะครับให้ได้ 20 นะครับ นี่นะครับ ครับ ครับลบนะครับ เส้นสีเหลืองนะครับคือลบนะครับ ของ Channel 1 นะครับ ต่อเข้าตัวต้านทานนะครับ 10K นะครับ ที่ออกจากขา 6 นะครับ บวกนะครับ ออกที่ตัวต้านทานที่ออกจากขา 6 นะครับ นี่นะครับ ครับ ผมรับเจาะเป็นฟันเลื่อยนะครับ ตั้งให้นิ่ง นำช่องนะครับ นี่ครับ นำช่องนี้นะครับ 4 ช่องนะ2 ช่องกับอีก1ขีดนะครับ ไปคูณ ได้ 2.1 นะครับ ไปคูณ1จุด คูณกับ 0.1 นะครับ จะได้ 2.1 คูณ 0.1 เท่ากับ 0.21 millisec นะครับ หา f นะครับ f เท่ากับ 1 ส่วน t เท่ากับ 1,000 ส่วนด้วย 0.21 นะครับ400ได้ 4761 นะครับ ได้ 4,000 เฮิรตซ์นะครับ นี่ครับ 0 นะครับ เท่ากับครับ f เท่ากับ i ส่วนด้วย 15 ส่วน 3 คูณ c เท่ากับ dv ส่วนด้วย dt นะครับ นี่ครับ 0 นะครับ ขอขอบคุณอาจารย์วิสาบุญญาที่ให้การสอนนะครับ ขอบคุณนายเดชพลเสนามนตรีครับที่ช่วยอัดคลิปให้นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ